สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันนะคะ ก็จะมานำเสนอครูที่ดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญชนก กันธิการรหัสศูนย์หนึ่งสามค่ะ
ดิฉันนางสาวมารดาเพชรน้อยรหัสศูนย์หนึ่งหนึ่งค่ะ
กับผมนายวชิรมณีครับ รหัสศูนย์สองศูนย์ครับ
ดิฉันนางสาวกันต์กมล แก้วจันทร์ค่ะ รหัสศูนย์สองเก้าค่ะ
ดิฉันนางสาวอัญญานี บุญดี รหัสศูนย์สามสองค่ะ
คุณลักษณะของครูที่ดีนะคะ ก็จะมีสี่อย่างด้วยกันนะคะหนึ่งนะคะก็จะเป็นภูมิรู้นะคะ มีความเข้าใจในรายวิชาค่ะสองนะคะก็จะเป็นภูมิธรรมนะคะ มีการประพฤติประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนที่ดีค่ะสามนะคะก็จะเป็นภูมิปัญญาค่ะ สามารถนำความรู้และประสบการณ์มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ส่วนข้อที่สี่นะคะก็จะเป็นภูมิฐานนะคะ ก็คือการมีบุคลิกภาพที่ดีค่ะ
ใบนะคะ พฤติกรรมที่เห็นได้ชัดค่ะ เป็นที่รักของนักเรียน เป็นแบบอย่างที่ดี สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่ปลอดภัยค่ะ
ผลที่เกิดกับนักเรียนและสังคมนะครับ นักเรียนมีแรงบันดาลใจสังคมเคารพนับถือในครูครับ แล้วก็สร้างพลเมืองที่ดีและมีคุณภาพครับ
ตอนต้นนะคะ ใส่ใจผู้เรียนแล้วก็แสวงหาความรู้ตลอดเวลาค่ะ
ส่วนรากนะคะ รากแก้ว ครูรากแก้ว ครูรากแก้วเปรียบเสมือนครูที่มีความรู้ความสามารถเป็นรากฐานสำคัญในการเรียนรู้ ของนักเรียนเป็นผู้ให้ความรู้และคำแนะนำมั่นคงในนักเรียนนะคะ รากฝอย ครูรากฝอยเปรียบเสมือนครูที่คอยดูแลและช่วยเหลือนักเรียนในด้านต่างๆ รากแขนง ครูรากแขนงเปรียบเสมือนครูที่ช่วยเสริมความรู้และทักษะต่างๆ ให้นักเรียนเป็นผู้ให้ความรู้เพิ่มเติมและสนับสนุนนักเรียนในด้านต่างๆค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ